สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกับป้าเพนอีกแล้วจ้า วันนี้พามาเข้าครัวเหมือนเดิมจ้า นี่พา วันนี้จะผัดเมนูแบบง่ายๆอีกจ้า กะหล่ำ นี่ หั่นไว้แล้วเรียบร้อย ทุบไว้แล้วเรียบร้อยทั้งพริกทั้งกระเทียม จะผัดแค่ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาอย่างเดียวจ้ะทุกคน ก็ใส่รสดีแล้วก็ ผงชูรสนิดนึงจ้ะทุกคน เอาแบบง่ายๆทุกคน ไม่ใส่หมูนะ นี่จากกระทะร้อนแล้ว ใส่น้ำมันนิดนึง คราวที่แล้วผัดฟักทองใส่ไข่ คราวนี้ผัดกะหล่ำปีใส่น้ำปลา งงใช่ไหมว่าป้าเพนทำไมไม่ใส่หมู ไม่ใส่เลยทุกคน ไม่อยากกินหมู งดหมูมั่งทุกคน จะกินแค่เสาร์อาทิตย์ ลดหมูแต่ก็ไม่ลดความอ้วนจักทีนึง ลดยากยากทุกคน ป้าเพนก็ จะลดนั่นแหละ ไม่ค่อย สบาย เป็นความดันน่ะทุกคนหมอให้ลดลงอีกป้าเพนอ้วนไง ป้าเพนสูงแค่150เองทุกคน แล้วก็ หนักตั้ง60กว่า65นั่นน่ะ หมอให้ลดลง เดี๋ยวเดือนหน้าต้องไปดูดเลือดอีก ไป Blut abnehmen หมอถามทุกทีเลย เวลาไปลดมั่งหรือยัง ลดไปกี่กิโลเขาว่างั้น ลดไปแค่2 กิโลเอง ก็เลยพยายามจะไม่กินหมูทุกคนก็จะผัดใส่แค่ ตามที่ตัวเองแบบนี้แหละ อย่างที่เห็นนี่แหละ ใส่แต่ผักอย่างเดียว ไข่อาศัยกินไข่ กินปลาเอาทุกคน นี่จ้ะ เสร็จแล้วใส่ไปเลยเนาะทุกคนเนาะ ใส่พริกมันก็ฉุนๆนะทุกคนถึงไม่อยากจะใส่พริก เพราะว่ามันไม่เผ็ดมันก็จะไม่อร่อย ใส่รสดีช้อนหนึ่งใส่รสดีเยอะๆ ใส่น้ำปลา เอาละเดี๋ยวเค็มรสดีเค็มแล้ว น้ำตาลก็ไม่ใส่นะทุกคน อันนี้ผงชูรส น้ำตาลก็จะงด แก่แล้วอ่ะทุกคนต้องลดกินแบบนี้แหละ ไม่รู้จะลดได้หรือเปล่าก็หวังว่า58แล้วก็เป็นอายุ58แล้วจ้ะทุกคน นี่จ้ะนวดนวดแล้ว ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวสุกมากไม่อร่อย กำลังกรอบๆปิดไฟแล้ว ให้น้ำมันออกหน่อย เมนูเพื่อสุขภาพทุกคน ผัดกะหล่ำใส่น้ำปลา ชิมก่อน ใช้ได้แล้วทุกคนตักใส่จานก่อนเด้อ กำลังกรอบๆอร่อยเลยพอแล้ว เดี๋ยวเหลวไม่อร่อย นี่จ้ะพี่น้องจ๋าตักใส่จานเรียบร้อย ตักแทบไม่ทันเลยออกนิ่มๆหน่อยๆเลยป้าเพนก็จะเอากรอบๆจักหน่อย น้ำก็จะออกเจิงถ้าเรา ผัดนานๆก็ไม่ดีถ้าผัดแป๊บเดียวมันก็จะกรอบๆกรุบๆไม่มีน้ำเจิ่งเยอะ นี่ขนาดยังตักออกจากกระทะน้ำยังไม่หมดเลยยังอยู่ในกระทะก็มี น้ำออกเร็วๆ โอเคนะทุกคนคลิปนี้พามาผัด กะหล่ำปีใส่ น้ำปลาจ้าใส่พริก 2-3 เม็ด ไม่ได้ใส่อะไรใส่ผงชูรสแล้วก็รสดีแค่นั้นแหละทุกคนกินแบบง่ายๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้าคลิปนี้ลาไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า Thank you very much my friend everybody see you next time bye bye สวัสดีจ้า ขอบคุณอีกครั้งจ้า